เวลานี้เราไปชมกันดีกว่าว่าในช่วงเช้าของวันแรกพวกเขาจะตื่นมาด้วยอากัปกิริยาอย่างไรบ้างค่ะ
วันแรกก็จะโดนซะแล้ว อะไรกันวะ วันแรกก็จะโดนซะแล้ว อะไรกันวะ วันแรกก็จะโดนซะแล้ว วันแรกก็จะโดนซะแล้ว วันแรก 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 ดีเจที่ไหนไม่แค่เนี่ย
หลังจากที่พวกเขาตื่นนอนตอนเช้าทำธุระล้างหน้าแปรงฟันทานอาหารเช้ากันแล้วนะคะ ตอนนี้แหละค่ะพวกเขาจะได้เข้าไปพบกับคุณครูใหญ่นั่นก็คือครูดุ๊กภานุเดชวัฒนสุชาตินั่นเอง ครูใหญ่จะเป็นคนมอบเพลงโจทย์สัปดาห์หนึ่งนี้นะคะ ว่าพวกเขาจะต้องร้องเพลงอะไรกันบ้างค่ะ
มีตั้งเยอะแยะ
เป็นไง
โอ้โหขอแดงหน่อย
ตื่นเต้นนะจะได้รู้แล้วว่าชะตาชีวิตของแต่ละคนนั้นขึ้นอยู่กับเพลงอะไร
เมื่อคืน
เดี๋ยวเพลงแรกฟังแล้วก็ลองเดากันดูแล้วกันว่าเพลงนี้น่าจะเป็นของใคร
ยิ่งกว่าประกาศ
อ่ะพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมอยู่คนเดียวเหรอ ทำไมพร้อมยังครับ พร้อมแล้วตะโกนดังๆให้ฟังสักคำหนึ่ง1 2 3พร้อม ขอให้โชคดีฮะ
ตะโกน
เพลงแรกครับ
วันกรุ๊ปแน่นอนวันกรุ๊ป
ผมว่าผมนะ
โจ
ไม่ใช่โจแต่ว่าวันกรุ๊ปอะ
จะว่านะ
คิดว่าของใครครับ
ไม่ของเปรี้ยวแน่เลย
ไม่แน่ก็อาจจะเป็น
อะไรผู้หญิงร้องได้
นี่แน่
อาจจะพี่โผล่ผมก็ได้แล้ว
ไหนใครอยากร้องเพลงนี้มั่ง ไม่มีใครอยากร้องเลยเหรอ
สรุปแล้วเป็นพี่ไม้
ก็รู้จะมีแฟนนะครับ
พี่ไม้หรอ
เพลงนี้เพลงอะไรครับ
รักคนมี
รักคนมีเจ้าของนะครับ และเจ้าของเพลงนี้ได้แก่
ผมแน่ๆเลย
V8 ครับ คุณพิษณุนิ่มสกุล บอยนะครับ มา
ร้องบ่อยไหลน้ำตาไหล
ต่อ
นี่แน่นอนสาวสาว
ไว้ใจได้แน่นอนอ่ะ
ไว้ใจ
ไว้ใจ
ไว้ใจพื้น
ไว้ใจพื้น ไว้ใจพื้นโอ้แน่ๆครับ
ผมว่าอาจจะเป็นพี่หมายครับ
ไม่โอ้เปรี้ยวอ่ะพี่พาด
โอ้ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย น่าจะโอ้
โอ้ว่าไง ชัวร์ป้าบ ถ้าอย่างนั้นนะไม่ต้องเดากันต่อแล้วนะครับ
V10
ไว้ใจได้กะวี
V10
12ครับ
10 10เปิดหรือเปล่า
10โอ้นะครับ กิติมาพันประพันธ์นะครับผม ต่อเลย
สีอะไร โจครับตายก็เข้าให้โอ้โห
ของขึ้นเลยนะ แน่ใจเหรอว่าเป็นของเรา
ผมไม่แน่ใจ
คิดว่าออฟใช่ไหมฮะ
กรุงธนบุรี
วอนพ่อตากสินนะครับ และผู้โชคดีได้แก่ วีอะไร วี 12ปาโกหก
ตาเหลือกเลย
ถึงขั้นช็อก เดี๋ยวก่อนนะ หัวเราะเพื่อนระวังอ่ะ ต้องเจอกันทุกคนนะครับต้องเจอกันทุกคนนะครับ V4 ครับผม
โชว์หน้าครับอย่าล้อเล่นอย่างนี้ครับ ตายครับ
โจได้จากเราแล้วช็อกตาย โอเคเพลงต่อไปครับ
มือเย็นเย็นกว่าเดิม เย็นกว่าเดิมประมาณ
หนึ่งเดียวคนนี้
โอ้โหอะไรจะง่ายขนาดนั้นนะฮะ
มีสิทธิ์
วีอะไรอะเรา V9 ถูกต้องแล้วครับภาสนาทองบุญเรืองนะฮะ
ถ้าโดนยิงทำไง
โอ้โห
ต่อเลย
เหมือนมีคลื่นพลัง
โอเค Don't speak นะครับ และผู้โชคดีได้แก่
ได้มีเข็มขัดกระต่าย
V7 อยากร้องให้ร้องครับ
ลงแต่เช้า
ต่อ
เจ้าหญิงไง ใส่หมวกขี่ม้า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ขี่ม้า เขาแหละ
ใช่ไหม เจ้าหญิงหรือเจ้าลิง
เจ้าหญิง
เอาไปเลยนะครับเจ้าหญิงนะครับ V1 รจนาอุทัยวันนะครับ
เอาเลยเสียงนี้
นี่รู้สึกเดาทางครูกันออกเรียบร้อยแล้วนะฮะงานนี้
ได้ดีใจดีได้เสียงประมาณนี้
พี่ไม้แล้วล่ะเนี่ย
เพลงอะไร
เติมใจเธอไม่เคยเต็มไม่ก็มิวอ่ะ
อ้าวเพลงที่ผมประกวดอ่ะ
มิว
มิว
มี V อะไรครับ V5 ก็ V5 จัดให้ นวปดลมิ่งทุม
นูปรีลา นูปรีลา
แล้วปอติโว
แล้วคนย่อ
ใครยังไม่ได้บ้าง คิดว่าจะได้ร้องเพลงอะไร นั่นน่ะ คิดมั่นใจเลยเหรอ ฮะ มั่นใจเลยเหรอเปรี้ยว
เราไม่แน่ใจอ่ะ
โอ้โห
ปามูครับปามูครับ
ซึ่งเหลนออก
ไม่รู้เป็นยังไง ไม่ไกลออกไปไกลมองไปทางไหนสวยงามกว่าเคยทุกวันทั้งนั้นก็ดูแบบไป
อยากได้จัดให้ครับ
เย็นอยู่เลยไม่รู้เพลงอะไร
โอเคจบแค่นี้ ยัง โอเค โอเค ต่อไป
เพลงอะไรอ่ะ
แบมือขอเลยฮะ
เมื่อกี้ขึ้นมานึกถึงเหมือนว่านป้า
ธนกิจพานิชวิทย์
ธนกิจพานิชวิทย์ครับ
V3 นะฮะ เหลือ3ท่านนะครับ
โชว์ได้เพลง Happy Birthday โชว์ได้ Happy Birthday คราวนี้12เวอร์ชัน
เฮ้ยเพลงนี้เพราะว่าใช้ร้อง พี่โก้ครับพี่โก้ครับ
ผู้หญิงไงครบยัง ผู้หญิงครบแล้ว เหลือพี่กับพี่ไม้วะสองคน
เพลงนี้ของใครครับ ของพัด
โอ้โห ไม่ใช่
เพราะดีเนาะ เดี๋ยวให้ฟังเขาร้องนิดนึงก่อน
วันละฟ้า ตอนเย็นเย็น จะเป็นเวลาที่ใจหาย
ถูกต้องนะครับพัชชาอเนกอายุวัฒน์ V6 นะครับ โจครับ
ยังกังวล ใครบางคน ที่ไม่อาจ
เพลงต่อไปเนี่ยเป็นของโจ เดี๋ยวลิปซิงค์เลยนะ คิดว่าเพลงอะไร
ไม่รู้
ฮะคิดว่าเพลงอะไร ไม่รู้คิดได้ไงนะเอาเพลง Happy Birthday ไปออดิชั่นนะ เพราะฉะนั้น
Happy Birthday
ขอเชิญพบกับ Happy Birthday
เพลงนี้ครับโอ้ย
ได้ฟิลมาก
เพิ่มเสียงหน่อยฮะ เพิ่มเสียงหน่อย
เพลงอะไรอ่ะ
นี่เห็นสีดำๆอย่างนี้หน้าแดงได้เหมือนกันนะฮะเอาไปเลยครับพานุพลเอกเพชร
ขอบคุณครับหลวงไก่ครับ
เพลงล้วงไก่ฮะ
หลวงไก่ ที่หัวรถหลวงไก่
ไก่
พี่มายเพลงสุดท้ายนะครับพี่หมายว่าพี่หมายได้เพลงอะไร
ขวัญใจพี่หลวง
เพลงนั้นเลยนะ เพลงนั้นจัดให้
เหมือนกันเลย
โอ้โหคนในฝันนะครับจิตินันท์หงทองนะครับเอาล่ะเราได้รับโจทย์กันครบทุกคนเรียบร้อยแล้ว เป็นไงถูกใจไหม ถูกใจไหมครับ ถูกใจทุกคนนะฮะ นี่คือโจทย์ของสัปดาห์แรก นะครับถึงแม้ว่าสิ่งที่เราได้รับอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เราเครียดแล้วก็กังวลมากนักนะครับแต่ว่าอะไรบางอย่างที่มันสบายๆเกินไปเนี่ย มันอาจจะทำให้เราพลาด เพราะฉะนั้นอย่าชะล่าใจ การแสดง คือการสื่อสารนะครับ ไม่ใช่คือการอยู่กับตัวเอง นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องส่ง ให้กับคนดูที่เฝ้ารอดูเราอยู่สายตาเป็นสิ่งที่สำคัญ สิ่งที่จะพูดก็คือสายตาเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับการหลับตาร้องเพลงเป็นสิ่งที่ เรียกว่าต้อง ไม่สนับสนุนให้ทำละกัน ในบางจังหวะ บางอารมณ์เป็นไปได้ครับแต่ถ้าหลับตาร้องเพลงอยู่คนเดียวทั้งเพลงก็คงจะไม่รอดเหมือนกัน แล้วก็ค้นหาตัวเองให้เจอภายใน1สัปดาห์นี้ ทำให้ดีที่สุดนะครับ